สวัสดีครับ มาอัปเดตตลาดประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคมกันตอนนี้ก็เวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่งก็มาเริ่มต้นกันที่กราฟแรกเลยก็คือ BTC ยู เอส ดี ที BTC USDT ตอนนี้เขาก็อยู่แถวบริเวณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เขาก็ยังยืนเหนือบริเวณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ได้ก็ยังมีโอกาส rebound ต่อได้ แต่หากเขาหลุดบริเวณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย เนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังนั่นเองนะครับ ว่าเขาอาจจะย่อลงมาด้านล่างได้ หากใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนกราฟนี้ก็เป็นกราฟของน้ำมัน WTI ก็คือตามที่เคยคุยกันไว้ว่าหากเขายืนเหนือบริเวณ หกสิบห้าจุดสี่ศูนย์ ได้เนี่ย มีโอกาสขึ้นมาทดสอบแถว หกสิบเจ็ด ซึ่งเมื่อวานนี้เขาสามารถเบรกทะลุ หกสิบเจ็ดจุดหกแปด ได้ ดังนั้นก็เลยขอตีฟิโบนัชชีให้ใหม่นั่นเองนะ ซึ่งน้ำมัน WTI เนี่ยหลังจากเบรกทะลุ หกสิบเจ็ด ได้เนี่ย วันนี้ตอนนี้เขาอยู่แถวบริเวณ หกสิบเก้าจุดหนึ่งเก้า ซึ่งเขาขึ้นไปทดสอบบริเวณเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนอะ ก็คือแถวบริเวณ หกสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ซึ่งหากน้ำมัน WTI เนี่ยสามารถยืนเหนือบริเวณ หกสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ได้เขาถึงจะไปต่อได้ แต่หากยังไม่สามารถผ่าน หกสิบเก้าจุดห้าศูนย์ เนี่ยเขาก็มีโอกาสย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณ หกสิบเจ็ด ได้เช่นกัน ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ กราฟนี้คือเป็นกราฟของทองคำโคเมกนะ ตามที่คุยกันเมื่อวานหากเขาสามารถยืนเหนือบริเวณ สามพันสามร้อยสิบห้า ได้เนี่ยเขามีโอกาส rebound ได้ ซึ่งเมื่อวานนี้เขาก็สามารถยืนเหนือบริเวณ สามพันสามร้อยสิบห้า ได้ ดังนั้นเขาวันนี้เขาก็เลยเปิด gap ขึ้นมาอยู่ตรงแถวบริเวณ สามพันสามร้อยแปดสิบสี่ นั่นเอง ซึ่งจุดเฝ้าระวังของเขาก็คือบริเวณ สามพันสามร้อยแปดสิบสามจุดเจ็ด นั่นเอง หากยืนได้ยังมีโอกาสไปต่อได้ แต่หากบริเวณ สามพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด จุด อ๋อไม่ใช่ ต้องเป็น สามพันสามร้อยแปดสิบสามจุดเจ็ด หากยืนไม่ได้เนี่ย เขาก็มีโอกาสย่อลงมาทดสอบ สามพันสามร้อยสี่สิบ โดยประมาณนั่นเองนะ หากใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมากราฟนี้ก็คือเป็นกราฟ SET Index บ้านเรานั่นเองเนอะ ก็คือเมื่อวานเขาสามารถขึ้นมาทะลุบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกสี่ ได้ ดังนั้นเขามีโอกาสขึ้นไปทดสอบเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ แถวแถวบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ นั่นเอง แต่หากเขาย้อนลงมาแล้วหลุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ย เขาก็มีโอกาสย้อนลงมาปิดแก็บบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบหก ได้เช่นกัน ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนกราฟนี้ก็คือเป็นกราฟของพี่เดลเดลต้านั่นเองเนอะพี่เดลเดลต้าเมื่อวานเขาปิดบริเวณ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นั่นเอง คือจุดเฝ้าระวังของพี่เดลเนี่ยก็คือบริเวณ หนึ่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้า นั่นเอง หากยังผ่านไม่ได้เนี่ยเขาอาจจะไหลลงมาทดสอบ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้า นั่นเอง แต่หากเขาสามารถขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้า ได้เขาถึงจะมีโอกาสไปต่อได้นั่นเองนะ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนกราฟนี้คือเป็นกราฟของพี่เทพนะ PTTEP กราฟ PTTEP เมื่อวานเนี่ยเขาก็สามารถเบรกทะลุเหนือบริเวณ หนึ่งร้อยสิบเก้า ขึ้นมาได้ เขาก็เลยขึ้นไปทดสอบเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะ แถวบริเวณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า และมาทำปิดได้บริเวณ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้า นั่นเอง ตอนนี้หาก PTTEP เขายังสามารถยืนเหนือบริเวณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า ได้เนี่ย เขาก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบบริเวณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้า ได้นั่นเองนะ แต่หากบริเวณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า ยืนไม่ได้เนี่ย ก็มีโอกาสย้อนลงมาทดสอบบริเวณ หนึ่งร้อยสิบห้า ได้เช่นกัน ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ วันนี้ InvestDD ก็ขอมาอัปเดตประมาณนี้ก่อนหากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ บ๊ายบาย